แม่เป็นคนเดียวในบ้านที่สวดบทมหาจักรพรรดิเป็นประจำ แม้เราจะไม่เข้าใจ แต่แม่ก็บอกว่า บทนี้จะเปลี่ยนจิต เปลี่ยนกรรม และเปลี่ยนชีวิต คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก บ้านเงียบ แม่ไม่อยู่ แต่มีเสียงสวดลอยออกมาจากห้องพระ เสียงนั้นไม่ใช่จากใครที่เรารู้จัก มันคือเสียงบทมหาจักรพรรดิ เสียงเดียวกับที่แม่สวด ชัดเจนทุกคำ พ่อที่ไม่เคยเชื่ออะไรแบบนี้ ค่อยๆ เดินไปที่ห้องพระ ประตูเปิด แต่ไม่มีใคร เทียนดับสนิท พระอยู่ที่เดิม มีเพียงกลิ่นธูปจางๆ ลอยอยู่ในห้องที่ควรจะเงียบสนิท คืนนั้นพ่อพนมมือขึ้น และเริ่มสวดตามเสียงนั้นเบาๆ เขาบอกว่าไม่รู้ทำไม น้ำตาไหลเอง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะใจมันสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยในชีวิต เสียงจากอีกโลกอาจไม่ใช่เสียงของผี แต่อาจเป็นเสียงของธรรมที่เราเพิ่งยอมรับฟังเป็นครั้งแรก